ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ
You know, I think I'll tell you the story of my life.
Little B. I want to hear.
สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ผมมีปุหนังของหลวงปู่เนียมวัดน้อยมาให้ชมกันนะครับ พระในดวงใจของใครหลายๆคนเลยนะครับ แล้วก็เป็นพระในฝันของผมเลยนะ ที่ผมใฝ่ฝันอยากจะได้มากๆเลย ผมนับถือหลวงพ่อเนียมมากนะครับ นับถือมาก เนื้อหาผมไปดูเนื้อหาเนาะ ผมไปดูเนื้อหานะครับ เนื้อหาไข ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าได้ยินเสียงรถวิ่ง พอดีผมถ่ายอยู่ข้างถนนเนาะ พิมพ์ปุหนังพ่อเนียมเนี่ย เวลาดูเสียดายองค์นี้เลี่ยมแล้วมันจุดสำคัญด้วยครับ คือพิมพ์หลวงพ่อเนียมอะครับ ปุหนังเนี่ย ตรงเนี้ยจะมีเนื้อนูนๆขึ้นมานะครับ เป็นจุดดูพิมพ์ นี่ ขออภัยอย่างสูงเลยครับ <laughs> มันมาเป็นด่างๆตรงนี้พอดีเลย เวลาดูพิมพ์สังเกตนะครับ หรือลองเปิดใน Google ดูได้ครับ ทุกองค์ของแท้เนี่ยจะต้องตรงนูนๆตรงนี้นะครับ ถึงเป็นของแท้ อันนี้เนื้อหาอะไรนี่ โอ้โห สุดยอดเลย ถ้าคลิปนี้ดูแล้วมีประโยชน์ยังไง ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ อะไรนะครับ
เข้าทัดด้วยนะ
ใน YouTube ครับ ใน YouTube สวัสดีครับ วันนี้ผมมีปุหนำหลวงปู่เนียมวัดน้อยมาให้ดูกันนะครับ เกจิเบอร์หนึ่งเมืองสุพรรณเลย นี่ผมมีให้ดู2องค์เลยนะครับ โอ้ยขอโทษนะครับ พี่ต้องดูเนื้อหาเนาะ เดี๋ยวผมจะบอกตำหนิพิมพ์ให้นะครับ ว่าปุหนังพิมพ์นี้ดูตรงไหน พี่ดูนะ ปุหนังหลวงปู่เนียมนะครับ สังเกตนะ ตรงช่วงนี้ครับ ช่วงที่ผมชี้นิ้วโป้งเนาะ2นิ้วเนาะ มันจะมีเนื้อนูนขึ้นมา เห็นไหมครับ มันเป็นตำหนิ เป็นจุดดูของในพิมพ์เลยนะครับ คือของตัวจริงเนี่ยจะต้องมีเนื้อนูน ถ้ามีแล้ว ผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่า ให้นำพับไปให้ผู้เชี่ยวชาญดูอีกรอบละกันนะครับ เพราะว่าของเลียนแบบอะ ปัจจุบันผมเห็นมีนะ มีขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ต้องดูพิมพ์ส่วนอื่นดูเนื้อหาเป็นหลัก ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญดูให้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงรถวิ่ง อย่างเงี้ยเนื้อมันเลย สององค์เนี้ยผมมายืมของเฮียเกียถ่ายนะครับ อยู่แถววัดถ้ำ เฮียเกียบอกว่าถ้าใครชอบก็เปิดให้เช่านะครับ ผมขอเบอร์เฮียเกียได้ไหมครับ เผื่อเวลามีใครสนใจ รบกวนขอเบอร์เผื่อมีคนสนใจเนาะ หรือยังไงหรือให้ทักมาหาผม
<laughs>
ทักมาหาผมไหมแล้วผม มาถามเฮียเกียอีกทีเนาะ
เออ
เอาอย่างนี้นะครับถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาหาผม ผมจะวิ่งมาถามเฮียเกียให้นะครับ ท่านเฮียเกียเนี่ยเปิดร้านขายของชำอยู่นะแล้วก็แบบเล่นไก่ชนสุดยอดเลยผมบอกเลยแข้งดีตีเจ็บ ซูมเข่านะฮะสุดยอดผมบอกเลยไก่สุดสุดจริงฮะ ตีกระโดดนะ <laughs> เขาว่ากันนะฮะ ถ้าใครชอบนะครับทักมาบอกผมแต่ผมวิ่งมาถามให้ก็ผมมีเบอร์โทรเฮียเกียอยู่แล้วเดี๋ยวผมถามให้นะครับ ไม่ต้องห่วงครับพระ การันตีให้ด้วย ถ้าพี่ๆท่านไหนดูแล้ว มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับวันนี้ผมมีพระมาให้ดูเท่านี้นะครับสวัสดีครับ